เอามาแล้ว ดอกนี้ต้องหลบให้ได้ นั่นแหละขึ้นไปครับ อ่า ขึ้นมา แล้วกดปุ๊บว้า อย่างนี้หลบบอสสบายนะเนี่ย
โอ้โหสบายเลยครับ สวัสดีครับมาพบกับพี่นุและพี่ส้มจุกนะครับ ซึ่งวันนี้พี่นุพี่จุกจะพามาเล่น Elden Ring นะ เดี๋ยวเราจะไปเอา skill กันพี่ส้มจุก
ครับผม ตอนนี้พี่นุ๊บอยู่ที่
ตอนนี้พี่นุอยู่ที่ปราสาทสตอมวิลหลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เราได้หมาหมู่บอสตายไปแล้วนะ
โอเค พี่นุ๊บก็เลยมา save ใช่ไหม
เราจะไปเอาของกัน ใช่
มันอยู่ที่จุดจุดจุดนพรตรงนี้พอดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับ จุดเริ่มต้นเราต้องไปที่ไหน
โอเคงั้น เราต้องไปทางไหน ไปที่โบสถ์มาริกาที่สามใช่ครับ
นี่เหรอ โอเค
วับเลย
ซึ่ง จริงๆอ่ะพี่นุ้พี่ส้มจุกเคยไปมาแล้วนะ คือเราต้องไปตรงนี้แหละนะครับ ตรงที่ชื่อว่าหอคอยจอมจอมเวทเลนเนี่ย แต่ว่าหลายๆคน ยังไม่เคยไปกันนะครับ ก็อ่ะมาที่โบสถ์มาริกาที่สามก่อนเราจะได้รู้ว่าไปยังไง จากโบสถ์มาริกาที่สามนะ
อ่าฮะ
จะขี่ม้าไปทางไหนอะไรยังไงเนี่ยวืบมาแล้ว
ครับ
ซึ่งวันนี้มันมีสองภารกิจ ภารกิจแรกเราจะพาไปดูจุดที่เราจะฟาร์ม rune ได้ดีนะครับ กับอีกจุดหนึ่งคือเราจะไปเอา skill นะครับ
เท่าเรียกว่าเท่าสงครามใช่ไหม
อ่าเท่าสงครามใช่ อ่ะ ตรงนี้เราก็ เรียกม้ามา จริงๆเดินไปก็ได้นะ มันอยู่หลังปราสาทนะครับ
มันอยู่มันอยู่หลัง รูปปั้นนี้นะ
อ่า อ่า แล้วมันก็จะมีน้ำนะ สังเกตดี
ครับ ข้ามม้าไป
ๆ เนี่ย ตรงน้ำเนี่ย มันจะมีพัดลมระบายอากาศอยู่อันหนึ่งนะครับ
เขาเรียกจุดวาร์ป
<laughs> มันเหมือนมันเหมือนพัดลมระบายอากาศเลย นะ
มันไอพ่นไอพ่น
อ่า โอเค แล้วเราก็เข้าไปเลยนะครับ ปุ๊บ บอกไปที่อื่นหรือไม่นะ มันเป็นจุดวาร์ปปุ๊บไป
อืม
เรียบร้อย มันก็จะไปโผล่
มันก็จะไปโผล่
ปราสาทเขาเรียกอะไรนะ
ออก
เนิน เนินมังกรเกออ
ซึ่งเนี่ยถ้าเกิดตรงเนี้ยมังมังกรแกออกสังเกตว่ามันจะมีบอสใหญ่เนี่ยเป็นกากอยอยู่เห็นป่ะ
ใช่ มันไม่ทำอะไรเรานะ
ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราทะลึ่งไปตีมันนะ
มันก็จะตีเราตลอด
โอ้เดียวตลอดเลยกลับมาก็ยังตีพี่ต้องจุกลองเข้าไปตีมันละ
อ่า
เราแค่เดินผ่านมันไปแล้วก็กระโดดขึ้นม้าดีกว่าครับ
โอเค
แล้วก็วิ่งไปครับวิ่งไป
อย่างแรกเลยนะ ตรงนี้มี
ตามทาง
เฮ้ย ตรงนี้มีเนื้อเรื่องด้วย แต่เรายังไม่ยุ่งกับพวก monster ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ตรงตรงตรงนี้เราสามารถเอานี้ได้นะไม่เอาเหรอ
ฮะ เอาอะไรอ่ะ
อันนี้นะไอ้ขีดสีทองเลยใช่ไหมไอ้ที่ว่าเอาไว้เพิ่มนั่นน่ะ
จริงเหรอ มีด้วยเหรอ ตรงนี้
ไม่เห็นต้นไม้ที่สีทองทองเมื่อกี้ที่หยิบไปมันได้เป็นทำจอกไง
อ๋อ โอเค
เออเดี๋ยวค่อยกลับมาเอาก็ได้ครับ
อ่ะ เดี๋ยวค่อยออกมาเอา
เราเราก็วิ่งมา save ตรงนี้ก่อนอันดับแรกเพราะเพราะข้างหน้าเนี่ยมันเป็นมังกรเราสู้ไม่ได้แล้วเป็นบอสมังกรละเราต้องมาหน้าจุดพรตรงนี้ก่อน
save ตรงนี้ก่อนนะครับ อ่า อ่า ตรงนี้ใครยังไม่ save ก็ save นะครับ ข้างหน้ามีสะพานเราไม่ต้องไปนะ เราก็จะอ้อมไปทางซ้ายนะครับ
อ่าครับอาจจะอ้อมไปทางซ้ายนะครับดูครับมีทางนี้ดึ๊บ
นี่
ซ้ายของพรก็วิ่งไปก็จะเจอสะพานอีกอันหนึ่ง วิ่งไปวิ่งเห็นไหม อืมออกไปปื๊ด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 
นี่อ้อมมานี่อ้อมลงมานี่นิดนึง มันอยู่ข้างล่างล่างเนี่ยนะครับ อ่ะอ้อมลงมาเฮ้ยโอ้ย
โอ้ใจร้อนด้วยวิ่งทางลัดด้วย
นะครับแล้วก็ตรงนี้ระวังนิดนึงมันจะมีพิษอยู่ แล้วก็วิ่งหลบ
จริงๆอ่า
ๆโอ้ย เจ็บเล็กน้อย
จริงๆเราวิ่งทะเราวิ่งทะลุไปเลยก็ได้ทีเดียวรวดเดียวไม่เจ็บเยอะครับ
อ่ะโอเคซึ่งมาตรงนี้เราก็จะเจอจุด save อยู่นิดนึงตรงนี้เขาเรียกว่าหอจอมเวทเลนนะครับจุด save ตรงนี้
นี่แหละคือจุดที่เราต้องการนะครับ
อ่า
ที่เราสำคัญมากเลยเพราะว่าณจุดนี้คือเป็นจุดที่เราจะต้อง save เอาไว้
โอเคก็
ถ้าเกิดอย่างนั้นเราก็จะมาบอกน้องๆหรือว่าท่านผู้ชมก่อนว่าจุดนี้เป็นจุดฟาร์มนะครับเราต้องมาฟาร์มตรงนี้แหละ
ครับ อ่ะเดี๋ยว
เอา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 ฟาร์มก่อนละกันนะ ฟาร์ม
วิธีการฟาร์ม
การฟาร์มก็คือ
ขี่ม้าไปนะครับ
นี่แหละ
โอ้ยฝนตก วิธีการฟาร์มนะครับเราจะขี่ม้าลงไปที่ซุ้มประตูด้านล่างตรงนั้นนะนะ
ไม่รู้เป็นประตูหรือว่าเป็นสะพานก็ไม่รู้แต่เป็นใต้สะพานนะน่าจะเป็นใต้สะพาน
อ่า ครับ สังเกตให้ดีนะถ้าเราเห็น
ครับ
แสงขาวๆมีหินตกเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนทางแล้วเราก็จะวิ่งหลบอย่างนี้เลย
ตอนกลับนะฮะ
ปึ๊บสังเกตรูนไหมโอ้โห
เชื่อมจุก เสนออย่างหนึ่ง
พันเก้า
มันขึ้นมาหนึ่งหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสองรูน พี่ส้มจุกมีทริคปกติพอตรงเนี้ยปุ๊บ พี่นุ๊กทำงานวิ่งกลับหรือว่า วาร์ปกลับ
วาร์ปกลับครับ
ลองวิ่งกลับก็ได้เร็วกว่า
อ่าวิ่งกลับใช่ไหมอ่าลองดู
วิ่งกลับแล้วไปนั่ง
ลองดูกรณีวาร์ปกลับนะปึ๊บ
หนึ่ง
วาร์ปแล้วไม่ต้องนั่งเลยครับ
สอง สาม สี่ก็เร็วเหมือนกันนะอ่าแล้วไปต่ออ่าไปต่อ
อ่าวาร์ปเสร็จแล้วก็ขี่ม้าได้เลยครับ นะครับ
อันนี้ไปต่อเรื่องที่พี่ส้มจุกมีทริคคือว่า
อ่าเดี๋ยว
พี่นุ๊กวิ่งไป วิ่งไปนะครับวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปปกติเนี่ยคือพี่นุ๊กจากการเล่นครั้งแรกพี่นุ๊กคือเอาหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนครับหยุดไปอย่าเพิ่งไปนะ
โอ้ย
อ่ะหันหมุนหลังจอไปอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วแล้วเดินย้อนกลับแทน เดินย้อนกลับ
เดี๋ยวย้อนกลับ
ไม่ไม่ใช่เดินเดินกลับลงมาให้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 เราเห็นลูกลูกไอ้ลูกหินที่มันกิ้งอ่ะนึกออกป่ะหมุนจอกลับมาอ่า
อ๋อ
หลบง่ายกว่าครับ วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งได้วิ่งได้ครับนั่นแหละแล้วก็หมุนกลับปุ๊บแล้ว หลบซ้ายเห็นไหมเอ้า เราต้องหลบตัวนี้ปุ๊บให้ทันจะง่ายกว่า
อ่า ครับอัน
แล้วพี่นุพี่พี่นุ๊กยังไม่เคยแบบว่า
ไม่ถนัดครับไม่ถนัดครับ
ไม่ถนัดใช่ไหม
ไม่ใช่ทางครับตรงนี้เดี๋ยว
ไม่ใช่ทางครับ
ใช่พี่นุ้เล่นแบบนี้ตลอดก็เลยอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่คน
แล้วแต่ความถนัดแล้วกัน
ที่ถนัดละกัน
นะครับแต่ว่าตรงนี้คือสังเกตดูว่า อ่ะส่วนดีเหมือนกันพี่นุ๊กตายไปใช่ไหมเมื่อกี้ พอตายเสร็จปุ๊บเนี่ย
อ่า
ไอ้รูนเราจะตกอยู่ข้างหน้านี่พอดีเราเก็บก่อนได้
อ่าเก็บเรียบร้อย
ในกรณีที่เราพลาดเห็นไหมก็จะได้รูนกลับมาเหมือนเดิม
อ่านี่ครับ
อ่าเราเหลี่ยมเดียวกันแต่ว่าพี่นุ๊กไม่ต้องไม่ต้องกลับมุมผมพี่ส้มจุกจะกลับมุมกล้องเพื่อความ
อ่า
เรียกว่าความชัวร์มองจังหวะถูก
โอเค ก็เรียบร้อยดีครับ
เอาละ อันนี้คือภารกิจการฟาร์มเราเล่นเรื่อยๆนะเราจะวิ่งกลับไปแล้วก็ไปนั่งไปนั่งเรียกอะไรนะนั่งหน้าจุดพรก็ได้
อ่า
หรือว่าจะวาร์ปกลับก็ได้ครับแล้วแต่
ตอนนี้ ภารกิจที่สองของคลิปนี้เลยดีกว่านะครับ
ครับ
เราก็จะนอนให้มันเป็นกลางคืน
นั่ง นั่งก่อน
อ่า
พักผ่อนนะพรก่อนฟ้าบใช่ไหมเสร็จก็
ค่าเวลา
ฆ่าเวลาให้เป็นกลางคืน
ถึงค่ำเลย
ค่ำเลยปั๊บคราวเนี้ยสังเกตดูว่าข้างขวาเราเมื่อกี้เรามาเราจะเห็นสะพานใช่ไหม
ใช่
มองไปปั๊บสะพาน
เฮ้ย มีตัวอะไรด้วยอยู่ตรงนั้น
แล้ว เราต้องไปฆ่าไอ้ตัวนี้แหละ
โอ้โห เมื่อกี้ตอนเรามามันไม่มี
ซึ่งซึ่งถ้าเกิดถ้าเกิดจะบวกก็ได้นะพี่นุ๊กจะบวกหรือว่าจะหลบ
คือ มันมันระดับบอสนะตัวเนี้ย หรือเปล่า หรือว่าเป็น mini boss
มันน่าจะเป็น mini boss เพราะว่ามันแค่ได้แค่ไอ้แค่เท่าสงครามไม่เฉยแต่มันถ้าเกิดสมมุติเอา trick เนี่ยคือวิ่งผ่านไปเลยครับพี่นุ๊กวิ่งผ่านไปเลยปื้อให้มันเห็นนั่นแหละวิ่งผ่านไปวิ่งผ่านไปปุ๊บพอมันเห็นปั๊บวนทางซ้ายนั่นแหละครับแล้วขึ้นตรงต้นไม้ไปกระโดดขึ้นต้นไม้ให้ได้กระโดดขึ้นต้นไม้ให้ได้ให้มันตามมา
โอ้ย
กระโดดขึ้นต้นไม้
ว้า
ไม่ใช่อย่างนั้ น
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
รอให้มันเข้ามาใกล้ๆโอเคเลือกไปที่ตอนกลางคืนนะครับแล้วก็มันก็จะโผล่ขึ้นมาเออมันจะโผล่ขึ้นมาด้านหลังนั่นแหละใช่ไหมเอาละไปหลักการมันก็คือว่าเราต้องวิ่งผ่านตัวมันไปเพราะมันโหดมากเราสู้มันไม่ได้นะครับต้องวิ่งผ่านมันไปแป๊บให้มันเห็นตัวเราก่อนอ่าหุยนั่นแหละอ้อมไปเลยครับอ้อมซ้ายไปนั่นแหละสวยงามตามมายังตามมาแล้วดอกนี้ต้องหลบให้ได้นั่นแหละขึ้นไปครับอ่าขึ้นมาขึ้นมานั่นแหละขึ้นมา
<laughs> เรียบร้อย
เรียบร้อยได้เราต้องได้ skill
อ่า เท่าสงครามสุนัขล่าเนื้อ
ใช่แล้ว
อ่า
ไหนหนูลองสิ
เดี๋ยวเราขอกินยาก่อน จะตายแล้ว เราก็ต้องไปที่พรเหมือนเดิมครับ อ่า
เฮ้ยเดี๋ยวได้สี่หมื่นพอเลยเหรอ
อ่า โอ้ ได้สี่หมื่นพรเลย
ว้าว Amazing เลยนะเนี่ย
เดี๋ยวเราก็ up level ซะเลยนะครับ แป๊บ ลงจากมาแล้วเราก็ไปดูที่เถ้าสงครามกันว่าเราสามารถจะใช้ skill อะไรได้บ้าง ไปที่
ไหนดูสิ
เถ้าสงคราม
ใส่มันไอ้ถ้าสงครามมันใส่ได้แต่ดาบคนเดียวเหรอ ใส่อย่างอื่นได้ไหม
อ่า เหมือนจะดาบอย่างเดียวนะ
พี่
อันนี้ใช่ไหม
พี่นุ๊ก
ท้าวายุเอ้ยไม่ใช่
ใช่อัน ถ้าไม่ใช่อาวุธสิ
ก้าวสุนัขล่าเนื้อ
ถ้าสุนัขล่าเนื้อนี่แหละ
แล้วก็แบบคมกริบด้วยนะ
ผมเก็บ เออ
อ่า พี่นุก็ต้องไม่ใส่เกราะนะ โอ้เท่
โอ้ ทางขวาที่ทางขวาสองทีเลย
เอ๊ะ ว้าว
ม้วนแวบมาทางม้วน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 ทางขวา แล้วกดปุ๊บว้า อย่างนี้หลบบอสสบายนะเนี่ย
โอ้ สบายเลยครับ
อ่าอย่างนี้ไปช่วยพี่พี่ส้มจุกสู้ไอ้ตัวนั้นได้แล้วสิ ส้มจุกยังไม่ผ่านเลย
โอ้โห เข้าท่านะ โอเค ก็จบคลิปนี้ไปสั้นๆเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็เกี่ยวกับภารกิจสองภารกิจนะครับ การ
ครับผม
ฟาร์ม rune ง่ายๆ กับอีกภารกิจหนึ่งคือหา เถ้าสงครามที่เอาไว้ช่วยหลบนั่นเองนะครับ ไว้ยังไงพี่นูปและพี่ส้มจุกจะมาสอน trick ดีๆนะครับ เอา trick ดีๆมาแชร์ให้ดูกันอีกนะครับ เร็วๆนี้แน่นอนกับ Elden Ring นั่นเอง
ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ